สวัสดีครับ ผมนายรัติพงษ์สโล วันนี้จะมานำเสนอผลการฝึกงานจากบริษัท Vision E Consultant ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 พฤษภาคม พศ 2564 ครับ โดยมีหัวข้อการนำเสนอดังนี้นะครับ 1. รายละเอียดบริษัท 2. หน้าที่ที่รับมอบหมาย 3. ปัญหาที่พบเจอ และ 4. ข้อเสนอแนะครับ รายละเอียดบริษัท บริษัท Vision E Consultant จำกัด เป็นบริษัทที่ปรึกษาไทยที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2548 จากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี ปัจจุบันบริษัทได้มีการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากรจนเป็นที่ยอมรับในหน่วยงานราชการและผู้ประกอบการเอกชน โดยเฉพาะการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA และรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ IEE เป็นต้น ผมได้มีโอกาสไปฝึกงานในแผนก Audit และนี่คือพี่เลี้ยงในแผนก Audit ที่คอยดูแลผมตลอดการฝึกงาน ขั้นตอนการทำงานของแผนก Audit เมื่อเราได้โครงการมาเราจะทำการรีวิว EIA โดยการอ่านรายละเอียดโครงการ อ่านมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่านมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม เมื่อรีวิวเสร็จเราจะจัดการทำเล่มรายงาน โดยบทที่ 1 จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับบทนำ เช่น รายละเอียดโครงการ ชื่อ ที่ตั้ง และประเภทของโครงการนั้นๆ บทที่ 2 จะเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยจะจัดการทำเอกสารแนบและรูปภาพกิจกรรม เพื่อเตรียมการลง audit บทที่ 3 จะเกี่ยวกับมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยทำการศึกษาหรือตรวจสอบเพื่อจัดทำเอกสารพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ต้องตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมของโครงการนั้นๆ และบทที่ 4 คือการสรุปผลบทที่ 2 และ 3 จากการตรวจวัด เมื่อเราได้ข้อมูลครบแล้วเราจะรวบรวมทำเล่มรายงาน และส่งไปให้หน่วยงานอนุญาต หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ผมจะแบ่งเป็น 2 อย่าง คืองานในออฟฟิศและงานนอกออฟฟิศ งานในออฟฟิศ ผมมีหน้าที่ศึกษาและพิมพ์มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการที่ได้รับมอบหมาย จัดทำเอกสารแนบและรายการรูปถ่ายกิจกรรมของโครงการ เพื่อเตรียมลง audit ศึกษามาตรการติดตามตรวจสอบเพื่อ list ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ต้องตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมของโครงการนั้นๆ จัดทำร่างรายงานมอนิเตอร์ในส่วนของบทที่ 1 ในหัวข้อรายละเอียดและความเป็นมาของโครงการ ตรวจสอบผมแล็บน้ำผิวดิน น้ำใต้ดิน จากสถานีต่างๆ ของโครงการปิโตรเลียม งานนอกออฟฟิศหรือการลงพื้นที่ audit ผมมีหน้าที่ในการเช็คและถ่ายรูปตาม list รายการที่เตรียมไป เพื่อประกอบเป็นหลักฐานในการทำเล่มมอนิเตอร์ และคอยสอบถามคำถามเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบว่าโครงการได้ทำตามมาตรการหรือไม่ นี่คือตาราง list ที่ใช้ในการตรวจ audit ของผม และนี่คือรูประบบบำบัดของโครงการ เป็นระบบบำบัดแบบฝังดิน และนี่คือพื้นที่สีเขียวของโครงการ เครดิตรูปคือโครงการเลอฤทธิ์สาทรประเภทที่พักอาศัย ปัญหาที่พบเจอเกิดจากปัญหาโควิด-19 ที่ระบาดหนักขึ้นอีกรอบ ทำให้บริษัทเข้าสู่การ work from home อย่างเต็มตัว ทำให้งานเหลือน้อยลง พี่เลี้ยงไม่สามารถจ่ายงานให้ผมทำได้ทุกวัน เพราะว่างานที่ต้องทำเป็นงานที่ละเอียด ต้องได้รับการสอนอย่างใกล้ชิด จึงปรับเปลี่ยนให้ผมมาทำเล่มรายงานของตัวเองแทน ส่วนงาน audit ถูกยกเลิกกระทันหันทุกอย่าง ทำให้ผมพลาดโอกาสไปลงพื้นที่โครงการปิโตรเลียมอีกหลายแห่ง ข้อเสนอแนะ ผมไม่มีข้อเสนอแนะอย่างจริงจัง เพราะปัญหาที่พบเจอเป็นปัญหาสุดวิสัย จึงต้องทำการแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน นี่คือภาพการลงพื้นที่ของโครงการปิโตรเลียมที่ผมอดไปครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ